บริษัทสมชายทรานสปอร์ตโลจิสติกส์จำกัด ตั้งอยู่ที่อำเภอสามพราน จังหวัดนครปฐม ดำเนินธุรกิจขนส่งสินค้าอุปโภคและบริโภคที่เป็นของแห้ง บริษัทสมชายทรานสปอร์ตโลจิสติกส์จำกัด ได้จัดตั้งทีมงานด้านการอนุรักษ์พลังงานในภาคการขนส่ง เป็นกลไกในการดำเนินงาน ในการวางแผนการขนส่ง นำระบบเทคโนโลยีสารสนเทศมาช่วย ในการบริหารจัดการเส้นทางที่เหมาะสม และปริมาณอัตราการใช้เชื้อเพลิง ที่มีระบบติดตามรถยนต์ GPS เพื่อให้เกิดการใช้เชื้อเพลิงอย่างมีประสิทธิภาพ จัดเก็บข้อมูลการใช้น้ำมัน ประวัติยานพาหนะ การซ่อมบำรุง การจัดการสต็อกอะไหล่และอุปกรณ์ต่างๆ เพื่อวิเคราะห์ต้นทุนด้านเชื้อเพลิง เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการขนส่งครั้งต่อไป ตลอดจนการลดการวิ่งเที่ยวเปล่า ด้วยการจัดหาลูกค้าเพิ่มขึ้นในเส้นทางขากลับ ซึ่งจะก่อให้เกิดการใช้พลังงานอย่างคุ้มค่า และสร้างรายได้เพิ่มขึ้นให้แก่บริษัท การเพิ่มปริมาณการบรรทุกสินค้าต่อเที่ยวเพิ่มขึ้นจาก 625 กล่อง เป็น 670 ต่อเที่ยว ซึ่งช่วยให้ได้งานมากขึ้น โดยที่จำนวนเที่ยวการวิ่งเท่าเดิม จากการดำเนินงานดังกล่าว ตั้งแต่ปีพ.ศ. 2554 ถึง 2556 ทำให้บริษัทสามารถลดปริมาณการใช้น้ำมันดีเซลได้กว่า 200,000 ลิตร และก๊าซธรรมชาติลดลงกว่า 1,200,000 กิโลกรัม คิดเป็นมูลค่ารวมเกือบ 20 ล้านบาท